มยปัญญานะ ภาวนามยปัญญาต้องอาศัยศีลนะเห็นไหมต้องอาศัยศีล อาศัยสมาธิ อาศัยปัญญาเห็นไหม นี่ความรู้ระดับนี้ต่างหากถึงจะควบคุมควบคุมตัวนี้ไว้ได้ ควบคุมตัวนี้ไว้ได้
Achoo.
พูดภาษาพระนะพูดภาษาพระเป็นรูปธรรมว่าเมื่อทำอริยปวาทแล้ว เห็นไหมทั้งทั้งที่รู้อยู่ว่าหวานมันไม่ดีมันไม่มีประโยชน์มันมีโทษมันมีพิษมันแพ้อันตรายร่างกายอดอดกินได้ไหม
ไม่ได้
อดกินไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นเห็นอะไร
เห็นเป็น
เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นไหมเห็นชั่วเป็นดีเห็นของหวานเนี่ยเป็นของดีมีประโยชน์ทันทีเลย เห็นไหมนี่ครับเพราะฉะนั้นเบื้องหลังที่บอกว่าทั้งทั้งที่รู้อยู่ว่าสิ่งนั้นไม่ดีแต่ก็อดทำไม่ได้เพราะว่าถูกอันนี้ถูกตัวนี้
อาริยุปวาท
อริยปวาทนี้
ครอบงำ
ครอบงำส่งผล ผลตามมาคือ เราก็
อดไม่ได้
เห็นสิ่งที่ว่าไม่ดีนั่นแหละเป็นอะไรนะ
สิ่งดี
เป็นสิ่งดีทันทีเลยเราจึงที่ว่าอดทำไม่ได้ก่อนหน้านั้นเราว่าจะไม่ทำแต่ว่าพอมาถึงจุดนี้มันลืมไปหมดแล้วก็เลยเห็นเห็นชั่วเป็นดีเห็นบาปเป็นบุญเห็นอกุศลเป็นกุศลเห็นสิ่งที่มีประโยชน์ว่ามีประโยชน์เห็นสิ่งที่เป็นโทษว่าเป็นคุณ เราจึงคิดพูดทำเหมือนเดิม พอทำเสร็จแล้วเราก็มาคิดได้อีกทีนึง ยกอย่างเช่นโทสะเป็นรูปธรรมตอนสามีภรรยาทะเลาะกันเนี่ย สามารถทำอะไรได้บ้าง
โยนจาน
เห็นไหมตอนนั้นเสียดายไหม
เสียไม่เสียดาย
ไม่เสียดายพออารมณ์หายแล้วเป็นไงบ้าง
ตอน โอ้ หลายตังค์นะนี่
เห็นไหมเห็นชัดเจนไหม เห็นชัดเจนไหม
ทุบทีวีเป็นเครื่อง
ถ้าเป็นราคะล่ะเป็นยังไงบ้างถ้าเป็นราคะ
โอ้ยเห็นสาว
เห็น
สายเดียวกัน
วิธีการชิงสุกก่อนหามนี่ดีหรือไม่ดี
ไม่ดีเวลานั้นก็ไปนอนกับเขาเลย
แต่ว่า นี่พูดทำไม่เป็น วิธีการพูดต้องพูดอย่างนี้ การชิงสุกก่อนหามเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเป็นอันตรายเสี่ยงแต่ว่าพอคนหน้ามืดขึ้นมา
ไปเลย
มันจะอดทำไม่ได้พอทำเสร็จแล้วปุ๊บเผลอ
มีราคะ
ค่อยคิดได้
ตอนนั้น ของก่อนแต่งคุ้มไหม
ไม่คุ้ม
มันไม่คุ้ม เห็นไหมนี่วิธีการคิดเพราะราคะโทสะโมหะเราก็สามารถเช็คได้อย่างนี้ ราคะก็เราเรื่องเรื่องเซ็กส์ไปเกี่ยวข้องโทสะก็เรื่องการทะเลาะเบาะแว้งก็ได้
โมหะ
โมหะก็เอาเรื่องสุรายาเสพติดเอาไปเกี่ยวข้อง มันก็จะง่ายขึ้นน่าฟังมากขึ้นฟังแล้วมัน make sense มากขึ้น ถ้าเราจะไปอธิบายภาษาอันนี้โดยที่ไม่สอดคล้องกับพื้นฐานความเป็นจริงมันจะไม่กระจ่างชัด เพราะคำถามที่ว่าทั้งทั้งที่รู้อยู่ว่าสิ่งนั้นไม่ดีไม่มีประโยชน์มีโทษเป็นอันตรายนี่ที่ว่าอดคิดอดพูดอดทำไม่ได้นี่ เพราะอะไร กระจ่างชัดไหมมองในมุมกลับ ทั้งทั้งที่รู้อยู่ว่าสิ่งนั้นดีมีประโยชน์เป็นคุณ
ก็ไม่ทำ
แต่ก็อดแต่ก็ไม่อยากทำไม่อยากพูดไม่อยากคิด
ไม่มา
ไม่อยากปฏิบัติตามเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
ก็เพราะว่าอริยปวาทนี่ครอบงำหรือส่งผล ง่ายไหมแบบนี้
ไม่อยากทำ
เมื่อง่ายแบบนี้ปุ๊บก็คิดว่ามันโอเคไม่มีปัญหาอะไร
แสดงว่าอยากกลับบ้านนี่ว่าอยู่ประวาสส่ง <laughs> อยากกลับเมืองไทยไม่อยากอยู่นี่แล้ว
แล้วมันอยู่ไม่ใช่บ้านฉัน
เอา
ไม่ใช่เมืองเกิดฉันฉันจะอยู่ได้ทำไมนานๆนัก
อ้าวถามสมบัติว่าการศึกษาแบบนี้การฟังธรรมแบบนี้การศึกษาธรรมแบบนี้
เขาก็ห่วงสามีห่วงลูกเขาสิ
นั่นแหละอารุประวาส
มีประโยชน์ไหม
มีมากเลย
มีประโยชน์ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงบอกมีประโยชน์มาก
มันเข้าใจรู้ที่ไปที่มา
มันเห็นเป็นภาพรวมคำตอบอยู่ในนั้นเสร็จสรรพ
รู้ต้นไต้นสายปลายเหตุของสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ถูกจริง
ถ้าสมมติว่าเราสนทนาธรรมเราศึกษาธรรมะประมาณสักหนึ่งหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแบบนี้ คิดว่าจะมีคุณค่ากว่าการศึกษาธรรมะ กี่วันกี่เดือนกี่ปี วิธีการคิด
ตลอดชีวิต
คนแก่ๆรู้ดีประสบการณ์สูง
เข้า เข้า เข้าออกเข้าออก
เอาคาสิโน
ปฏิบัติไม่ได้
นี่จะเล่าให้ฟังนะ ถ้ารู้ว่าเราทำบุญมีกระจอกกระจอกแค่นี้ไปแล้วไปเกิดในสวรรค์ชั้นกระจอกกระจอกเป็นเทวดากระจอกกระจอกเราไปเห็นเทวดาที่มีศักย์ใหญ่ที่เขามีรัศมีมีอะไรมากกว่าเราเราเห็นว่าโอ้ตอนกูเป็นอยู่มนุษย์นี่กูน่าจะทำบุญมากกว่านี้เห็นไหมมันสายไปแล้วแต่ถ้าคนไหนศึกษาธรรมะแบบนี้เรียนรู้ธรรมะแบบนี้โอ้โห
รีบเลยใช่ไหม
มากมายมหาศาล
รีบมาตื่นตัว
ไอ้พวกเทวดากระจอกกระจอกจะไปสน เพราะว่า
ตังยอดไม้
แบบแบบไหนอะ
ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ยิ่งใหญ่
แล้วแบบไหนเราถึงเราได้ไปว่าไปว่าเขาว่าไปเทวดากระจอกกระจอก
เทวดากระจอกอย่างน้อยสุดหนึ่งเทวดาชั้นจาตุมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งภูมิเทวดาสองลูกขเทวดาพวกเทวดาแบบนี้ก็คือหนึ่งยังทำไร่ไถนาทำรั้วทำสวนมีโลภโกรธหลงมีสามีภรรยาทำมาหากินคลอดลูก
ตั้งดาวดึงขึ้นไป
เนี่ยแบ่งกันแค่นี้นี่คือเทวดากระจอกบางทีหอกก็ยังไม่ได้หายตัวก็ยังไม่ได้ นิรมิตของก็ยังไม่ได้เลย เทวดาชั้นสูงโอ้ แค่สวรรค์วิมานเขาก็มากมายมหาศาลแล้วเราเปรียบเทียบยังไงเห็นเป็นรูปธรรมเห็นมนุษย์กระจอกไหม
เห็น
มนุษย์กระจอกไปดูนะที่สลัมอ่ะ
โอ้ยยืนแถว
Homeless homeless homeless
corner เยอะ
เออพวก homeless นั่นแหละนี่นั่นแหละมนุษย์กระจอก
ขอเงิน โอ้นี่ homeless ผ่านทุกวันอะ
นี่เป็นยังไงบ้างกับกับมนุษย์ระดับ
เข็นรถมานั่ง
ระดับดีเป็นไงบ้างเห็นไหม
ธรรมดา
มนุษย์กระจอกก็แบบเดียวกันเทวดากระจอกก็แบบเดียวกัน
อืม มนุษย์ตกเทวดาตกสวรรค์
นี่ เห็นไหมคนที่เขาดีกว่าเราอยู่แบบโมโหโมใหญ่โตมโหฬารกับเรามีมากมายมหาศาล เราก็เทียบเคียงได้แบบนี้ เห็นไหมพอเราสะสมบุญอย่างนั้นเราก็จะได้เป็นแบบนั้นเหมือนกันถ้าเราจะต้องการ ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ทุกคนที่ศรัทธาเลื่อมใสในพุทธองค์ในพระธรรมและพระสงฆ์ ไม่ว่าจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาจะเป็นใหญ่อย่างเดียว คือจะเป็นผู้นำผู้หัวหน้าเป็นผู้บริหารอย่างเดียว นี่นี่คือนี่คือคือสุดยอดของธรรมะของพระพุทธเจ้า ขนาดเขาจะเอาดอกบัวผมไปบูชาพระธาตุแค่สี่ดอกตายไปแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เห็นไหม มีรัศมีไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่ มีบริวารมีโอ้มากมากมหาศาล วิธีการคิดคิดอย่างนี้เพราะให้โยมแพทย์ตั้งกุศลจิตว่าวัตถุสิ่งของที่บริจาคได้ถวายมาเนี่ยขอให้เป็นไปเพื่อให้คนที่ดีมีคุณธรรมมีศีลธรรมผู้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 ประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย เอาไปใช้ เพื่อจะ
เดี๋ยว
เข้าข่ายว่าเป็นการส่งเสริมสนับสนุนผู้ปฏิบัติธรรมและคนดี พลังคนดีนี้มันจะผลักดันให้เราโอ้โห ทุกรูปแบบว่างั้นเถอะ นี่วิธีการคิดคิดคิดแบบนี้ ไอ้ที่ทำที่กุลักกุลีกุจอว่าโอ้อยากได้อยากได้นี่ไม่ใช่วัตถุประสงค์อะไรเพื่อจะ
อนุเคราะห์
ส่งเสริมสนับสนุนให้คนนั้นได้สำเร็จในสิ่งที่เขามุ่งหวังปรารถนา มองในมุมกลับถ้าเข้าข่ายว่าเป็นคนไม่ดีต่อให้มีของดีขนาดไหนก็ไม่อยาก ไปเข้าไปข้องเกี่ยวไปแวะเพราะว่าสักวันหนึ่งเขาจะทวงถามทวงหนี้บุญคุณ แต่ถ้าคนดีเขาจะไม่คิดอย่างนั้นเห็นไหมมันจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นบางคนเขาช่วยเหลือเราเขาดูข้อสงข้อเราเนี่ย ต่อมาภายหลังเขาทวงหนี้บุญคุณเจ็บปวดนะ เจ็บปวด แต่คนดีเขาไม่คิดอย่างนั้น คนดีเขาถือว่าเป็นการส่งเสริมสนับสนุนคนดีให้มีโอกาสได้ได้ทำดีหรือว่าได้ปฏิบัติ ได้ปฏิบัติดี และใช้ความดีให้เป็นประโยชน์น่าจะดีแบบนี้ เอายาน้อยเอากระดานที่เขาบริจาคมานี่เป็นฝรั่งบริจาคนะชื่ออะไรชื่อฟิลิปใช่ไหม
ฟิล
ชื่อฟิลเห็นไหมเขาน่าจะมีประโยชน์แค่ไหนนี่เป็นการให้ธรรมะเป็นทานต่อให้เขาเป็นฝรั่งเขาไม่รับรู้แต่พลังอานิสงส์ตัวนี้มันก็ต้องไปถึงเขา
ชื่ออะไรนะ
อย่างน้อยลูกเขาก็ต้องเรียนหนังสือเก่งฉลาดสอบได้ที่หนึ่งอะไรเป็นต้นแบบนี้
เห็นว่าลูกก็เรียนอะไรนะเรียนแพทย์เหรอ เรียนอะไรนะกบ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่าขอถามว่าเรียนธรรมะแบบนี้ศึกษาธรรมะแบบนี้ทำ ทำไมถึงคิดว่ามันดีมันมีประโยชน์มันมีพลังมหาศาล
เข้าใจง่ายเชื่อมโยงแล้วมันเป็นสมเหตุสมผล
เคยเคยตั้งข้อสังเกตไหมว่าทำไมเราอ่านหนังสือเราฟังธรรมะ ดูมันว่าจะเข้าใจแต่มันก็ไม่เข้าใจหรือเข้าใจไม่กระจ่างชัดดูว่าจะมองทะลุมันก็คลุมเครือเนี่ยลองมาเทียบเคียงแบบนี้ ลองมาเทียบเคียง หมายถึงว่า รู้ไหมว่าถ้าพูดแค่ปากไม่เขียนบนกระดานนี่ มันยาก มันยากแต่ถ้าเขียนบนกระดานนี้มันจะช่วยทำให้เรามองเห็นเป็นภาพได้ อ้าวถามว่า ถ้าเรารู้อย่างนี้เราเข้าใจแบบนี้ ว่าเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์